ครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับสำหรับคณะทำงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะได้จัดให้มีการอภิปรายเรื่อง พระพุทธศาสนากับภาวะวิกฤตของชาติในวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน ปีนี้นะครับเริ่มเวลาตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งลงทะเบียนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะมีท่านโอกาส เตพนาคุณซึ่งท่านเป็นประธานสภาที่ปรึกษาเป็นผู้เปิดการอภิปราย แล้วก็สำหรับวิทยากรก็จะมีท่านพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและท่านเทพพระเทพปริยัติวิมล อธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สมพรเทพสิทธา ประธานคณะทำงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แล้วก็มีนายวรเดชอมรพิพัฒน์สมาชิกคณะทำงานสื่อสารกับสังคมเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับแล้วก็เปิดให้แสดงความคิดเห็นในโอกาสต่อไปผมจะกราบเรียนเชิญอาจารย์สมพรเทพสิทธาได้ช่วยกรุณากล่าวถึงวิกฤตของชาติแล้วก็พระพุทธศาสนาจะช่วยแก้ไขได้อย่างไรขอกราบเรียนเชิญอาจารย์สมพรครับ
คณะทำงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้พิจารณาเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเราต้องประสบภาวะวิกฤตของชาติ ในหลายด้าน โดยเฉพาะก็คือทั้งสามด้านคือในด้าน การเมืองการปกครอง ในด้าน สังคมและในด้านเศรษฐกิจ ในด้านการเมืองการปกครองผมคิดว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่สำคัญ ยกตัวอย่างก็คือ ความคิด ความเห็น ความเชื่อทางการเมืองของคนไทยเราได้แตกแยก และเกิดความขัดแย้ง ความรุนแรง เช่นที่เกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคม อันนี้เป็นวิกฤตของชาติ ที่ร้ายแรงนะครับ ประการหนึ่งที่จะต้องหาทางแก้ไข ซึ่งรัฐบาลก็ได้พยายามที่จะแก้ไขโดยมี แผนปรองดองแห่งชาติ และการปฏิรูปประเทศไทย นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องความไม่สงบในจังหวัดภาคใต้ ซึ่งเกิดขึ้นจากการกระบวนการก่อการร้ายและก็กระบวนการแบ่งแยกดินแดนก็ยังรุนแรงอยู่ ในเรื่องการเมืองการปกครองที่สำคัญก็คือ ประเทศไทยเรา ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมานานแล้ว แต่เราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสักทีหนึ่ง เพราะเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมประชาธิปไตย นักการเมืองยังขาดคุณค่าคุณธรรม ประชาชนก็ยังไม่รู้จักใช้สิทธิและหน้าที่อย่างถูกต้องนี่เป็นเพียงตัวอย่างของวิกฤต ทางการเมืองการปกครอง ทีนี้วิกฤตทางสังคม ก็น่าเป็นห่วง ในปัจจุบันนี้ความเจริญก้าวหน้าทาง วัตถุ ได้ล้ำหน้าความเจริญทางจิตใจทำให้เกิดช่องว่างที่ห่างไกลกันระหว่างความเจริญทั้งสองด้าน นะครับ แล้วสังคมไทยเราก็ตกเป็นทาสของวัตถุนิยมบริโภคนิยม ค่านิยมของสังคมก็เปลี่ยนแปลง เห็นเงินเป็นใหญ่ การทุจริตคอร์รัปชันกลายเป็นที่ยอมรับ นะกลายเป็นวิกฤตของชาติ นะผมว่าเรื่องแบบนี้ รัฐบาลก็พยายามแก้ไขแต่ก็ยังแก้ไม่สำเร็จ นะครับ นี่ วิกฤตทางเศรษฐกิจ ก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความไม่เป็นธรรมในทางเศรษฐกิจยังมีอยู่มาก นะครับ ยังมีคนจนอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย ที่อยู่ใต้เส้นความยากจน การพัฒนาประเทศของเราเนี่ยที่ผ่านมา มันได้ทำให้คนรวยรวยยิ่งขึ้นคนจนยิ่งจนลง นะกลุ่มคนจนเนี่ย เขาขาดโอกาส ด้อยการศึกษา เพราะนั้นก็ทำให้เสียเปรียบ เพราะฉะนั้นก็กลุ่มคนจนเหล่านี้ จำนวนหนึ่ง ก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้องคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เขามีการชุมนุมกันในต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานคร เราต้องมองเขาว่านี่คือตัวปัญหา เพราะผมคิดว่าวิกฤตของชาติเราเนี่ยรุนแรงมากยังไม่เคยปรากฏมาก่อน รัฐบาลเองก็พยายามนะครับที่จะใช้แผนการปรองดองแห่งชาติ และ การปฏิรูปประเทศ ผมเองได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมมานานแล้ว ผมคิดว่ารัฐบาลยังแก้ไม่ถูกจุดก็ขอวิพากษ์วิจารณ์เลยเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามให้ทุกภาคส่วนเข้ามีส่วนร่วม และพยายามที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย แต่รัฐบาลลืมไปว่าภาคส่วนที่สำคัญ ก็คือภาคส่วน ของศาสนา มิติของศาสนา ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่าปัญหาสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเหตุหลายอย่าง แต่เหตุที่สำคัญนั้นก็คือคน คนที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมก็คือคนที่ขาดและบกพร่อง ในเรื่องความประพฤติ ในเรื่องความคิดในเรื่องจิตใจ นั้นการแก้ไขปัญหาสังคมที่ถูกต้องที่ต้นตอก็คือแก้ที่ คน เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์ นักปราชญ์ทางศาสนาท่านได้กล่าวว่าวิกฤตของประเทศไทยนะ วิกฤตที่แท้จริงคือวิกฤตของคุณภาพคน คนไทยเรา คุณภาพต่ำมาก โดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชัน เราเป็นประเทศที่มีทุจริตคอร์รัปชันมาก การที่จะแก้ปัญหาก็คือต้องเอาคุณภาพคนกลับคืนมาให้ได้ ทั้งนักการเมือง ทั้งราชการ ทั้งประชาชน ทุกฝ่ายครับ คุณภาพคนตกต่ำลง ท่านเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์ได้กล่าวว่าคุณภาพของคนเราตกต่ำไปเพราะคนเราได้ทิ้งธรรมะ เพราะเห็นว่าธรรมะไม่จำเป็น ไม่เข้าใจว่าธรรมะนี่คืออะไร ท่านพุทธทาสภิกขุได้กล่าวธรรมะคือการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องเป็นประโยชน์และเป็นธรรม คนไทยรวมทั้งรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องและเป็นประโยชน์และเป็นธรรมก็คือไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ แล้วไม่ใช่ธรรมะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องการปฏิบัติตามศาสนา ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างถูกต้อง เป็นประโยชน์และเป็นธรรมเราปฏิบัติธรรมะ คนไทยเรา ผมขอพูดเลยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรัฐมนตรีข้าราชการเราเนี่ยถามตรงๆถามตัวเองว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างถูกต้องเป็นประโยชน์และเป็นธรรมโดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นใหญ่หรือเปล่าหรือคำนึงถึงตนเพราะผมคิดว่าการที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติ ที่รัฐบาลพยายามจะทำ มันไม่ถูกจุดนะครับ ถ้าเราไม่มาแก้ที่จิตใจของคน ต้องทำเป็นโครงการระดม เอาธรรมะกลับคืนเข้ามาสู่ตัวคนให้ได้ ถ้าเราไม่แก้ที่ตัวคน ที่เป็นสาเหตุของปัญหา คือมาจากใจของคน ที่มันมีความคิดที่เบี่ยงเบนมีความประพฤติที่ไม่ถูกต้องและมีจิตใจที่ ไม่ยึดมั่นในความถูกต้องความเป็นธรรมเอาประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่เพราะฉะนั้น คณะทำงานการศึกษาศาสนาธรรมจึงมีความเชื่อว่ามิติทางศาสนา จะช่วยแก้ไขปัญหาสังคมได้อย่างแน่นอนก็พยายามที่จะเสนอรัฐบาล ว่าให้เข้าใจประเด็นที่ถูกต้องสาเหตุของปัญหาวิกฤตของชาติ ปัญหาสำคัญคือจากคน และจะแก้คนให้มีคุณภาพให้มีคุณธรรมมีธรรมะได้อย่างไรถ้าเราทิ้งศาสนา นี่ก็ฝากรัฐบาลไว้ว่า ท่านลืมที่ท่านเชิญผู้นำฝ่ายต่างๆมาประชุม ไม่ได้ทรงคิดเลยครับ ผมเชื่อมั่นว่าการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาวิกฤตของชาติได้ คณะทำงานการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมของเราเนี่ย จะเสนอต่อรัฐบาล ว่าต้องใช้การศึกษาต้องใช้ศาสนาวัฒนธรรมเข้ามาแก้วิกฤตของชาติ ท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับฝากเอาไว้ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ท่านจะถามอะไรไหมครับ
อะไรนะมีอะไรไหมหรือว่า เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วโอเคครับ
ครับอย่างนั้นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมการแถลงข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ